อยู่ปล่อยวางบรรลุยังไง อยู่หายใจไม่ดีกว่าแล้วปล่อยวางอะไรไม่ได้มันต้องคิดมันต้องปรุง มันมีความคิดนะเนอะขอขมากรรมด้วยนะคนดุด้านอย่างนี้นะขอขมากรรมด้วย หลายท่านไม่เข้าใจเนี่ยอ่ะไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวทำกับข้าวต่อดีกว่า คนเขาไม่เข้าใจ คนโง่มันเยอะ คนฉลาดมันไม่น้อย เอาขึ้นอะไรนี่ส่งหัวจงหัวใจไม่ได้เลย เอา เติมตังก็ไม่ได้ด้วยนะเนี่ยซื้อดอกกุหลาบอะเนี่ยเห็นไหมไม่รู้เป็นอะไร เติมตังก็ไม่ได้นะไม่รู้เป็นอะไรนะเติมไม่เป็นเนี่ย นะเห็นไหม